โอนเงินให้แล้วตาย เหยื่อแอมไซยาไนด์พุ่ง 20 ศพ ตำรวจตรวจสอบบัญชีธนาคารย้อนหลัง 3 ปี พบรายชื่อคนโอนเงินให้แอมไซยาไนด์ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสน ตายแล้ว 20 ศพ หัวใส เลี่ยงโทรมือถือป้องกันการตรวจสอบ พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ รองผบกป.กล่าวถึงกรณีคดีความคืบหน้า นางสาวสรารัตน์หรือแอม รังสิวุฒาภรณ์วางยาฆ่าชิงทรัพย์ นางสาวสิริพรขันวงศ์หรือก้อยเท้าแชร์ ว่าคดีคืบหน้าไปมากพยานหลักฐานต่างๆ ที่มีอยู่แน่นหนาพอสมควร เชื่อว่าสามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้ ขณะที่การสอบปากคำพยานบุคคลต่างๆวันนี้พนักงานสอบสวนกก.5 บกป.ได้เชิญตัวนายรพีชำนาญเรือผู้ประสานงานเหยื่อในคดีดังกล่าวเข้ามาให้ปากคำในฐานะพยานเพื่อซักถามรายละเอียดบางประเด็นเพิ่มเติมประกอบสำนวนรองผบกป.กล่าวว่าในวันพรุ่งนี้ 30 เมษายนพนักงานสอบสวนจะทำการสอบปากคำพยานบุคคลสำคัญอีกรายหนึ่งคือนางสาวนกซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลตากสินถือเป็นพยานบุคคลสำคัญอีกรายเนื่องจากนางสาวนกจัดอยู่ในกลุ่มเพื่อนสนิทของนางสรารัตน์เช่นเดียวกับนางสาวจอยพยานที่เคยให้การก่อนหน้านี้หลังแนวทางสืบสวนพบว่านางสาวนกเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่นางสรารัตน์มักติดต่อไปเพื่อพูดคุยปรึกษาเรื่องราวต่างๆในชีวิตทั้งนี้การเชิญตัวนางสาวนกมาให้ปากคำเป็นการมาในฐานะพยานเพื่อสอบถามประเด็นข้อสงสัยพฤติกรรมโดยรวมของนางสรารัตน์รวมไปถึงข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับกลุ่มวงแชร์ต่างๆผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังการจับกุมตัวนางสรารัตน์เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดียังคงร่วมกันสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อเนื่องเพื่อหาพยานหลักฐานความเชื่อมโยงของแต่ละคดีที่นางสรารัตน์เข้าไปมีส่วนร่วมพัวพันหรือเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตปริศนาของเหยื่อทั้ง 13 รายและเหยื่อที่ถูกวางยาแต่รอดชีวิตมาได้อีก1รายจนกระทั่งเมื่อ 1-2 วันที่ผ่านมาได้พบเบาะแสสำคัญที่ทำให้เชื่อว่าจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดน่าจะมียอดตัวเลขมากกว่า 13 รายในปัจจุบันเนื่องจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนางสรารัตน์อย่างละเอียดตลอดห้วงเวลา 3 ปีหรือตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบันพบว่ามีความผิดปกติหลายอย่างอาทิมีบุคคลจำนวนมากที่โอนเงินเข้ามายังบัญชีธนาคารของนางสรารัตน์ตั้งแต่หลักหมื่นบาทไปจนถึงหลักแสนบาทซึ่งจุดที่ทำให้เจ้าหน้าที่ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษเกี่ยวกับความผิดปกติดังกล่าวคือบุคคลที่ปรากฏในรายชื่อว่าเคยโอนเงินให้นางสรารัตน์เหล่านี้ประมาณ 18-20 คนได้เสียชีวิตลงหลังจากที่มีการโอนเงินให้นางสรารัตน์ได้ไม่นานซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งบุคคลที่เคยปรากฏรายชื่อผู้เสียชีวิตตามสื่อต่างๆก่อนหน้านี้และบุคคลที่ยังไม่เคยปรากฏรายชื่อหรือข้อมูลใดๆตามสื่อมาก่อนซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบให้แน่ชัดว่าผู้เสียชีวิตรายใหม่ประมาณ 5-7 รายที่เพิ่งตรวจสอบพบเจอเหล่านี้เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรและมีนางสรารัตน์เกี่ยวข้องด้วยหรือไม่จากแนวทางการสอบสวนพบว่าหลังจากลงมือฆ่าเหยื่อจนเสียชีวิตสิ่งแรกที่สรารัตน์มักจะลงมือทำคือการทำลายหลักฐานอำพรางคดีเพื่อยากต่อการแกะรอยสอดคล้องกับพยานวัตถุโทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่ตรวจยึดได้จากนางสรารัตน์นอกจากนี้ยังพบว่านางสรารัตน์มักเลี่ยงที่จะติดต่อสื่อสารกับเหยื่อผ่านสัญญาณโทรศัพท์โดยตรงแต่ใช้การโทรหรือแชทสนทนาผ่านแอปพลิเคชันสื่อสังคมออนไลน์เป็นช่องทางหลักเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบอีกด้วยอย่างไรก็ตามจากพยานวัตถุประจักษ์พยานหลักฐานต่างๆรวมไปถึงพยานแวดล้อมที่บอกเล่าพฤติกรรมของผู้ต้องหามูลเหตุจูงใจต่างๆที่ปรากฏขึ้นนั้นล้วนสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อรูปคดี ช่วยเพิ่มน้ำหนักให้สามารถเรียงร้อยเรื่องราวแต่ละคดีเชื่อมโยงกันได้เป็นอย่างดี